สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยมาทำ โปรตีนเกษตรนะคะ ทอดกระเทียมเนาะ ตัวนี้เป็นโปรตีนเกษตรแผ่นใหญ่นะคะ ที่พี่อ้อยเคยทำหมูกรอบตอนนั้นเนาะ แต่วันนี้พี่อ้อยมาทำเป็นทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ตัวนี้นะคะ พอเราหมักกระเทียมพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรส และใส่ซีอิ๊วดำลงไปนิดนึง เวลาทอดนะคะ ก็จะหอม ทำแบบนี้นะคะ ทานเนาะ เราก็ อ่า จะ มีความรู้สึกว่าเรา ทานไม่ต่างกับที่เราทานเนื้อสัตว์เลยนะคะ เพราะว่า ตัวโปรตีนเกษตรนะคะ เขา ก็ให้พลังงานเหมือนกันเนาะ เลือกซื้อเป็นแบบแผ่นใหญ่ เขามีหลายไซส์หลายขนาดนะคะ แต่พี่อ้อย วันนี้ อ่า กะว่าซื้อมาแล้ว พี่อ้อยจะทำหมูกรอบด้วยนะคะ เพื่อเอา เอาไว้เอากลับไปเชียงใหม่นะคะ ไปถึงที่นู่นเราจะได้ ทำ ข้าวหมูแดงเจทานนะคะ วันนี้อยู่บ้านก็ทำอย่างนี้ ตามไปก่อน พี่อ้อยมา อยู่ อ่า น่าจะ น่าจะเดือนได้นะคะ เพราะว่า ผลเลือดพี่อ้อยไม่โอเคนะคะ คุณหมอก็ให้ฉีดยา ตอนนี้ให้ฉีดยาแค่ แค่ทดสอบนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยฉีดเป็น สี่หมื่น โดสนะคะ แต่ว่า เขา อ่า เกล็ดเลือดพี่อ้อยเนาะ ไม่ ไม่ ไม่ขึ้นเลยนะคะ ไม่ขึ้นแถมยังตกอีกนะคะ ไม่ขึ้นแถมยังตกอีก แล้วก็คุณหมอก็เลยบอกว่า จาก สิบ วันให้เป็น เจ็ด วันนะคะ ลอง ลอง อ่า ให้ลองฉีดดู หก สัปดาห์นะคะ ก็คือ หก อาทิตย์เนาะ ก็สั่งยามาแล้วนะคะ สี่เข็ม สองหมื่น ก็ฉีดดูนะคะ แต่ว่าคุณหมอบอกว่า ถ้าฉีดครบ หก เข็มเที่ยวนี้นะคะ แล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอีกนะคะ คุณหมอก็ อ่า สั่งหยุดยาแล้วนะคะ เพราะว่าไม่มีประโยชน์นะคะ ที่จะฉีดต่อไปนะคะ เจ็บตัวด้วย แล้วก็เสียเงินด้วยนะคะ ยาไม่ใช่ถูกเนาะ เข็มละ ห้าพัน พี่อ้อยต้อง เจ็บตัวด้วย ที่สำคัญเจ็บตัว แต่คุณหมอก็ให้เรา อ่า ดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกเลยว่าถ้า เกิดอาการเวียนหัว หน้ามืดนะคะ ให้ระวังนะคะ เพราะว่า ที่พี่อ้อยเป็นเนี่ย ก็จะทำให้หัวใจวายได้เฉียบพลันเนาะ ก็คือต้องดูดูแลตัวเองนะคะ ตอนพี่อ้อยอยู่เชียงใหม่ พี่อ้อยก็ ไม่ได้ออกแดดนะคะ เพียงแต่ อ่า พอแดดเริ่มลง พี่อ้อยก็ ก็จะออกมา ปลูกผักปลูกอะไรเนาะ เราคิดว่าเราออกกำลังกายหน่อยจะช่วยให้ดีขึ้น แต่ผลเลือดก็ไม่โอเคนะคะ ก็ หยุดหยุดยาแล้วก็ดูแลตัวเอง นะคะ เพราะว่าคุณหมอบอกว่า ถ้าไข้ขึ้นสูง พี่อ้อยต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีนะคะ ห้ามไข้สูงเกิน สามสิบเจ็ด นะคะ เพราะว่าจะทำให้หัวใจวายได้นะคะ ต้องระวัง มีแต่ต้องระวังระวังเนาะ ช่วงนี้ก็ลำบากหน่อย ก็ดูแลตัวเอง คนเราไม่แน่ไม่นอนเนาะ เกิดมาอายุสั้นบ้างยาวมั่งเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่เหลือก็ขอให้ทำแต่ความดีเนาะ เพราะว่าความดีเท่านั้นนะคะ ที่จะติดตัวเราไปได้เนาะ กับบุญกุศลนะคะ นอกนั้น ไม่มีอะไรที่จะไปกับเราได้นะคะ แม้แต่เสื้อผ้าที่เราใส่ติดตัวนะคะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยลงคลิปของหลานไว้ใต้ช่องนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ